สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะแชร์การเดินทางด้วยสายการบินเจแปนแอร์ไลน์จากบอสตันมากรุงเทพนะคะ ตื่นเช้ามาน้าหมีก็รีบจัดเตรียมอาหารเช้า มื้อเช้าเราก็จะมีมัฟฟินที่น้าหมีทำและแช่แข็งไว้หุงข้าวทำไข่เจียวแล้วก็ผัดหมู กับแตงกวาไว้ทานมื้อเที่ยงค่ะ ส่วนลุงก็จะเป็นแซนด์วิชนะคะ มาถึงสนามบิน9โมงเช้าเช็คอินเรียบร้อยแล้ว มีเวลาเดินออกกำลังกายในระหว่างรอขึ้นเครื่องตั้ง3ชั่วโมงแน่ และแล้วก็ถึงเวลาเครื่องบินออกจากบอสตัน วิวบอสตันหน้าหนาวก็จะเป็นอย่างที่เห็นค่ะ จะสวยในแบบหน้าหนาวเนาะนี่เป็นออเดิร์ฟก่อนอาหาร เมื่อถึงเวลาอาหารมื้อเย็นก็จะเป็นแกงกะหรี่หมูส่วนลุงก็เป็นแกงกะหรี่เนื้อค่ะ และมีผักเคียงมาให้อร่อยมากๆค่ะ ฆ่าเวลาด้วยการดูหนังนะคะ ตอนนี้แดดจ้ามากเลยขอหรี่หน้าต่างลงให้มืดนิดหน่อยทานของข้าวเสร็จแล้วก็เป็นของหวานครีมชีสทาร์ตนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่จะเป็นวิวเหนือน่านฟ้านะคะ ตอนนี้ก็เป็นวิวจากด้านบนของประเทศญี่ปุ่นนะคะ อากาศแปรปรวนมากเลยค่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้ก็ลงมาแล้วเหลือเนี่ยค่ะ ใกล้ลงจอดแล้ววิวญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลงจอดแล้วเราก็ถึงเวลาขึ้นเครื่องอีกรอบนึงแล้วค่ะ บินมากรุงเทพนะคะ ตอนนี้ก็ออเดอร์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยอาหารมื้อเช้านะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เครื่องก็จะ landing ที่กรุงเทพแล้วนะคะ เจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ